เดี๋ยวนี้ออฟมีตรงไหนอยากให้หมอทำให้สวยแล้วก็สวยอีก มีตรงไหนบ้างเอ่ย
ตอนนี้ยังกังวลตรงนี้ค่ะคุณหมอสองข้าง
โอเค ถ้าปกติเนี่ยมันจะมีตรงร่องแก้มที่อยู่ข้างปีกจมูก อันนี้มันจะเกิดจากกระดูกทรุดของทุกๆคนที่ต้องอายุเยอะขึ้น เป็นกลไกร่างกาย ยิ่งเฉพาะคนที่จัดฟันนะคะ กระดูกตรงนี้มันจะมีการยุบตัวตรงข้างจมูก ฉะนั้นเวลาเราเติมตัวเจลเทคนิคจะไม่เหมือนการเติมร่องแก้มปกติ แต่เทคนิคการวางจะไม่วางเหมือนกับไปตามร่องนะคะ จะต้องวางชนเขาเรียกว่า ตรงร่องจมูกตรงนี้ แทงลงไปให้ชนกระดูก จะทำครึ่งครึ่งกลางๆลอยๆไม่ชนกระดูกเนี่ยอันตรายมาก ตอนนี้เป็นการทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะเห็นร่องแก้มอิ่มฟูนะคะ และดูสวยเป็นธรรมชาติตอนยิ้มนะคะ ลองยิ้มสิคะ เห็นไหมคะ ตอนยิ้มเนี่ยเราจะไม่ต้องมีบวมยาชานะคะ เข็มที่หมอใช้นะจะค่อนข้างละเอียดแล้วก็ปลอดภัยมาก ตอนทำค่ะเจ็บไหมเอ่ย
ไม่เจ็บเลยค่ะ